สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาบอกว่าอยากตัดผ้าถุงนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะเรียกว่าผ้าถุงป้ายปิดผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่สามารถเห็นขาด้านในได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะผ้าถุงรุ่นนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยใส่ผ้าถุงเลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่เวลานั่งเนาะกลัวแบบว่ากลัวมันโปเอ่อกลัวโป๊หรือว่ากลัวผ้าถุงนะเปิดใช่ไหมคุณลูกค้าคะแนะนำให้ตัดเป็นรุ่นนี้ได้นะคะคุณลูกค้านะอยู่ที่การเลือกใช้ผ้าด้วยนะคุณลูกค้าขาทางร้านก็จะแนะนำให้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วสำหรับนะคะผ้าไทยทอเครื่องแต่ถ้าเป็นผ้าไทยทอมือความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ที่สามสิบหกนิ้วนะคะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะแจ้งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยและอีกแล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างหมายเหตุกันไว้เลยคุณลูกค้าขานุ่มถนัดมือขวาเขียนหนังสือมือขวาเนาะผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามดังนั้นค่ะถ้าคุณลูกค้าถนัดมือซ้ายหรือว่าเขียนหนังสือมือซ้ายนะคะผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งขวามือคุณลูกค้าขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะหมายเหตุแจ้งกับแอดมินตรงนี้ไว้ได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะชอบสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามานะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะผ้าถุงผ้าไทยที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดค่ะผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้างนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะรอบเอวที่นุ่มสวมใส่นะคะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบนะคะความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้านะคะเคยใส่นะคะความยาวที่เท่าไหร่ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะรายละเอียดสำคัญอีกหนึ่งอย่างคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะเขียนเขียนหนังสือมือไหนคะนุ่มมาเขียนหนังสือมือขวาอันนี้จะเป็นมือขวาเนาะเขียนหนังสือมือขวาคุณลูกค้าขาผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้นะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเขียนหนังสือมือซ้ายหรือว่าถนัดซ้ายนะคะผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งขวามือมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถแจ้งรายละเอียดตรงนี้หมายเหตุเข้ามาไว้ให้ได้เลยคุณลูกค้าคะอย่าลืมนะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด บอกว่าสนใจนะคะสั่งตัดผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปค่ะ